สวัสดีเช้านี้ที่นาสะอุ้งครับ เป็นแนวนอนทีมงานเมื่อคืน นอนหลับฝันดีไหมครับ ฝันดี อันนั้นมันไอจากอย่างเนี้ยมันคือยังมีหลายไอเลย
ไอหมอกครับไอหมอก
มีอะไรบ้าง <laughs> ไอหมอก
กินแปลก
คือหนาวมาก
คือหนาวหนาวจริงหนาวจริงครับแต่ละคนตอนนี้สภาพก็ประมาณนี้แหละนะครับสังเกตดิเอาเฮ็ดอะไรก่อน นั่นนะครับ <laughs> มึงปากก็คือหรอก <laughs> มึงปากก็คือหรอครับ ผู้ลางคนตื่นนี่ผู้ลางคนนะ ตื่นในวันนี้นะครับในรถนี่มึงเอา <laughs> นะก็จะมี มื้อนี้ครับ
แก้วไม่ไปเดียวแต่แก้ว
เดี๋ยวเฮาสิมา บรรยากาศรอบๆของนาสะอุ้งวันนี้ฮะ เราอยู่ในหุบเขาฮะเป็นหุบเขาพี่น้องครับ แล้วทีนี้นี่ วันนี้เขามีเป็น กิจกรรมของหมู่บ้านนะครับเป็น ก็ทางผู้ใหญ่บ้านประกาศเมื่อกี้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะเป็น อดีตนายอำเภอของที่นี่แหละนะจะเข้ามานะครับก็คงจะมาเจอพวกเราด้วยนะครับมัน อาจจะได้เจอนะอาจจะได้เจอกับพวกเรา นะครับคณะพวกเราก็มาถึงที่นี่ เมื่อวานตอนเย็น ประมาณ1 ทุ่มนะฮะ กินข้าวกินอะไรเสร็จนั่งคุยกันเสร็จก็มา4 ทุ่มกว่าเข้านอนครับเย็นมากอากาศเย็นจริงๆฮะ ไม่อยากบอกตั้งแต่เมื่อวานยังไม่อาบน้ำผมมันเย็นมันเย็นจริงๆครับมันเย็นเข้ากระดูกเลย นะ บรรยากาศเช้านี้ฮะเห็นไหมฮะ ที่นี่ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันดีมากเลยผมเห็นภาพที่ ประทับใจนะ เป็น แบบว่า แต่ละคนถือไม้กวาดถืออะไร มากวาดมาทำความสะอาด ในหมู่บ้านนะครับ เสียงที่ได้ยินนะเป็นเสียงจาก ประชาสัมพันธ์ของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ บางคนอาจจะคิดว่าที่ผมบอกว่าไม่มีไฟฟ้ามีอะไรอันนี้เป็นสายไฟที่เขาเดินมาเป็นของเอกชนแต่ว่าเขาใช้ไฟจาก ไฟโซลาร์เซลล์นะฮะเห็นไหมที่อยู่บนหลังคานะฮะ คือเอกชนบางคนมาทำให้แล้วก็ เอกชนบางคนเก็บค่าบริการเองนะครับ แล้ว เขาจะเปิดไฟตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมที่เราเห็นเป็นไฟที่มันเป็นไฟ LED นะฮะ ในกรณีจำเป็นเท่านั้นก็คืออย่างที่พวกเรามาอย่างเงี้ยฮะเขาจะเปิดไฟให้ พอประมาณสัก 5-6 ทุ่มเนี่ยนะไฟก็ โซลาร์เซลล์ก็หมดมันก็ดับแล้วนะครับ ก็ ทุกอย่างที่ก็มืดมิดครับได้ยินเฉพาะเสียง นกเสียงอะไรร้องตอนคืนแค่นั้นเองนะครับบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ฮะดูไปพร้อมกันครับ โอ้สุดยอด นี่นะ แล้วเดี๋ยว เช้านี้นะเราก็จะ แจกนะครับพวกที่เป็น ตุ๊กตาเป็นขนมเป็นอุปกรณ์การเรียนนะครับให้กับ เด็กๆให้กับ คณะครูอาจารย์บ้างนะครับแล้วก็ รวมไปถึง พวก ของใช้พวกของกินประเภท หลายๆอย่างอยู่นะครับหลายๆอย่างอยู่ ที่เรารวบรวมมาจาก ผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท่าน นายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอดอนมดแดงนะครับท่านปวุโส ของอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็รวมไปถึง FC ทุกท่านนะครับวันนี้เรารวบรวมสิ่งของมาแล้วนะฮะแล้วก็เอาไว้ ใน โรงเรือนหลังนี้นะฮะเอาไว้แต่เมื่อคืนแล้วเนี่ยนะครับหลังนี้นะครับเอาไว้แต่เมื่อคืนแล้ว นะครับเพราะว่า มันหมอกมันจัดมากนะครับ ตอนนี้เสียงคือแบบ อันนี้คือเสียงพอมีบ้างแล้วนะ แต่ <coughs> เมื่อวานเนี่ยเสียงไม่มีเลย นะเมื่อวานนี้เสียงไม่มีเลยนะครับ เราเห็นบรรยากาศแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า เราเห็น ความร่วมแรงร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาสะอุ้งเนี่ยนะครับเห็นไหม เขามาทำความสะอาดกันนะ ในพื้นที่นะครับ เราก็เหมือนกับแขกที่มาเยือนนะครับ ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มันก็ สุดยอดดีเหมือนกันนะทำให้เราเห็นว่าโอ้ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับของที่นี่นะ สวัสดีตอนเช้าครับนะครับเห็นไหมครับคุณพ่อ มาทำความสะอาดแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ จริงๆเราก็ตื่นผมจริงตื่นตั้งแต่ ตี 4 ตี 5แล้วเพราะมันเย็นอากาศมันเย็นนะมันก็นอนไม่ค่อยได้นะก็เลย ตื่นมาเช้าหน่อยนะครับตื่นมาเช้าหน่อย ข้างบนนี่เป็นหมู่บ้านนะครับข้างบนที่เห็นนี่เป็นหมู่บ้านนะ ด้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านเหมือนกันนะด้านนี้เป็นหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปข้างบนเดินเข้าไปฮะเดินขึ้นไปแล้วก็มันจะมี เป็นจุดเขาเรียกว่าจุดอะไรจุดสำหรับการชมวิวทิวทัศน์ได้360 องศานะครับข้างบนเนี่ยนะ ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวร้าน10 บาทก็มีข้างบนเนี่ยนะฮะ ใหญ่ขนาดไหนถ้วยใหญ่ขนาดไหน
ก็อิ่มครับ
อิ่มเลยใช่ไหม
อิ่มเลย
10 บาทเนี่ยใช่ไหม
ทีเด็ดครับทีเด็ดอร่อยด้วยนะครับ
ทีเด็ดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่กะโหลกกะลานะอร่อยด้วยครับ
อะไร นะ
อันนั้นชาวบ้านเขากำลังทำความสะอาดเตรียมต้อนรับ ท่านนายอำเภอ
ท่าน อดีตนายอำเภอของที่นี่นะ
จะย้ายไปมาเยี่ยม
อ๋อ เราก็มาเจอวันนี้พอดีอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ ให้ท่านนายอำเภอพบปะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อนะแต่ก็ให้เกียรติท่านนายอำเภอลุยก่อนเลยนะ <laughs> นะครับ
ของ
อ่ะ
เราคาราวานเล็กๆครับพี่ครับ
เราคาราวานเล็กๆมา 2-3 คันครับมาเล่นด้วยกัน <coughs> นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะเอาไว้ตอนเจอกันอีกครั้งก็คือตอนที่พวกเราร่วมกิจกรรมแจกของกับเด็กๆนะครับ
ไปด้วยนะ
เก็บไปอยู่
ว้าวว้าวว้าว
ทางขึ้น
ว้าว
เราไปจุด
ว้าว
ชมวิวข้างบนหน่อยนะฮะวันนี้ใช้บริการของ อุ้ยฮะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ ตับไตไส้พุงครับ
โอ้
ตับไตไส้พุงล้วนๆน่ะ เฮ้ยไม่ต้องลงไปไม่ต้องไปลายนั้นเอาอะไรเอา โอ้จะเลี้ยวตรงนี้เหรอ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ดูครับดูลายตรงนี้
โอ้โห
เอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ดูฮะสังเกตเบื้องทางพี่น้องเอ้ย เบื้องทางไปน้ำกันครับ ธรรมดาเนี่ยขึ้นยากบอก <laughs> ไม่แนะนำฮะรถธรรมดาไม่ควรเอามา <laughs> 18 บวกยังไม่บวกธรรมดาครับโคตรบวกเลย <laughs> โอ้ โอ้
โอ้ โอ้
เอา
อะ
ลุ้นไปด้วยกันครับไอ้ผมอยู่นี่ผมก็ลุ้นนะพี่น้องครับสังเกตครับพุ่นละนะครับท่านเห็นไหม โอ้ สุดยอดสุดยอด
นั่งเดี๋ยวไปนั่ง
ดู
โอ้โอ้
อย่าค่อมแล้วกัน <laughs> ข้างในเป็น หมวกครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดไปไป ยาวไปยาวไป
ยังไม่ได้ดูพี่จับไหม เดี๋ยวนะ โอ้มุมนี้
แล้วลายไปยังไงเนี่ย ไปทางนู้นด้วย
นู่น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 
ลายข้างหน้านะที่จะเข้าไปได้ โอ้โหจุด สุดยอด
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ว้าว
มีสุนัขเฝ้าด้วย <laughs> โอ้ยจะกล้าลงไปไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้
ถึงแล้วฮะ สุดยอด
ชิโร่
บรรยากาศ
พี่ตุ้มมีแล้ว
รถ
มีแล้ว
นั่นแหละบ้านใน
วิว
บ้านหมากแข้ง บ้านหมากแข้ง
ไหนตรงไหนเอ่ย
ไอ้น้ำปูลมโลครับที่เราเห็นเนี่ย
ที่เราเห็นนี่ใช่ไหม
อยู่ด้านหลังนั่น
3 4นะ
เป็นทุ่งซากุระ
อะไรนะคะ
อ๋อ
3 4 3 4 ภาพได้พี่เดียว
ไอ้เส้นทางที่เห็นเนี่ย เส้นทางที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางที่เราเบี่ยงซ้ายมาจะลงไปที่บ้านหมากแข้ง ทางที่เรามาเราเบี่ยงซ้ายเนี่ย
อืม อืม
ไอ้ที่เห็นอยู่นู้น
อ๋อนู้นใช่ภูทับเบิกใช่ไหม นู่นรีบๆอะ
กำลังอัพ
บรรยากาศสุดยอดไหม
อันนี้คือบ้านอะไรบ้านหมักแข้งใช่ไหม
ใช่ครับบ้านหมากแข้ง ส่วนอันนี้ครับวิธีการทำไร่เขาก็จะลักษณะอย่างเงี้ยครับชันๆอย่างเงี้ยครับชันๆลงเงี้ย
อ๋อเป็ นไร่
ข้าวโพดครับเป็นไรข้าวโพด
โอ้โหนี่บนสุดเลยเป็นไร่ข้าวโพดเฉยเลย
ถ้าขึ้นไปตรงนู้นอ่ะตรงต้นไม้นั่นอ่ะ
ปาด อืม อืม
สุดยอดวิวนี่เห็นหมดเลย
ตรงนู้นใช่ไหม
แบบ 380เลยครับ
โอ้มันก็สูงนะ สูงสุดเลยนั่น
เดินต้องเดินขึ้นไปใช่ไหม
โอ้ยยากคือไปนี่ก็หอบนึงอ่ะเนี่ย
อืม
พักยี่ว่า3เที่ยวไปแล้วเนี่ย
อืมใช่ ที่เราอยู่ที่ข้างล่างนี้ในหุบเขาเลย อยู่ในหุบเขา
อ๋อนี่ไง กำลังขึ้น
นี่ควันที่ลอยๆมาเนี่ยควันจากเตาเรานะ
<laughs>
โอ้หมอกหมอกหมอก
ม่านหมอกม่านหมอก
หมอกครับหมอก
<coughs> แต่บรรยากาศโหสุดยอดยอมรับว่า
จะดูกล้องสินะ ที่บ้านเป็นกระได
ที่สุดของที่สุด นะครับ ทางลงเราลงเส้นไหนทีเวลาที่เราลง ออกไปทางเดินแล้วก็ลงไปทางหนึ่งใช่ไหม
ทางนี้ครับ
อ๋อขึ้นมา เมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็ตรงไปเลย
แล้วก็ตรงไปเลยอ๋อ โอ้โห
เราต้องรอแดดออกนะครับรอแดดออกให้กระจกเราคลายความชื้นนะเพราะว่าที่ขึ้นมาเมื่อกี้ก็มองไม่เห็นทางนะ
สุดยอด เป็นม่านหมอกเลยฮะ สุดยอดไหมฮะ
ป่าเต็มไม่เห็นเลย ไม่ กูได้จุดไฟ <laughs> ของเขาหมดเลย
โอ้โห ดู นี่แหละหมู่บ้านเขาเรียกว่าหมู่
ทำไมมันไม่อัพ
แต่มันสวยนะถ้าเกิดมองลงไปแบบเป็นควันๆอย่างเงี้ยสวยนะสุดยอด
สวยสวย นี่แบบ
คือที่ผมชอบวิวตรงนี้มันเป็นครีมอ่ะ
อืม ทั้งหมดในเป็นไร่ที่เขาทำกะหล่ำใช่
ส่วนโซนนี้เนี่ยที่
กระจกไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราไม่เจอครับ
อ่า
ไอโซนนี้จะเป็น กระทกลก
อ๋อ
พวก ไอ้อะไรนะที่ขายอยู่บ้านเราอะ แก้วมังกร
การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณกลับมาแล้ว
อ๋อแก้วมังกร นาคงนาข้าวก็มี
ถ้าพี่นนท์ซูมกล้องเข้าไปก็เห็นมันจะเป็นนาขั้นบันไดครับ
มันนาขั้นบันได
ไอ้ที่ขาวๆสี่ห้าหลังเรียงกันอะไรอ่ะบ้าน
หมู่บ้าน หมาแข้งก็จะมีประวัติของ ประวัติร10
อืม
ถ้าเกิดพี่นนท์อยากถ่ายเดี๋ยวผมพาแวะไปถ่ายก็ได้ครับเป็นประวัติ ที่เขาทำประวัติไว้อยู่
อืม
นะเดิมทีเขาลูกนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับโดนระเบิดไฟทั้งหมด
เนี่ยนะ อืม
ไม้ที่ขาวๆนั่นเขาทำอะไร ทำนา
ไหน
เป็นโรงเรียนนี่เป็นแปลงนา
ทำไร่
อันนั้นเป็นแปลงไอ้นั่นไงแปลงกระทกโลก
ใช่ป่ะ
ขาวๆ เขาคุมไว้ก่อน
อืม
ไม่อันที่นั่นไหม
ใช่
เดินเดินนั่นไหม
ใช่นะ
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย ยิ่งกว่าภูทับเบิกอีกอ่ะโอ้ก่อนเลยที่นี่ ภูทับเบิกเราว่า บรรยากาศดีแล้วตรงนี้สุดยอดกว่าเยอะเลย
อันนี้มันธรรมชาติของจีนนะไม่
ใช่
มีผู้คน
ไม่มีการปรุงแต่งเลย
วุ่นวาย
กำลังวิ่ง
เอาหมดแล้ว
นะครับเอาละนะก็ให้เราเห็นประมาณนี้นะบรรยากาศข้างบน ตอนเช้านี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นการถ่ายเก็บบรรยากาศที่แบบว่าเส้นทางที่หลายๆคนไม่มีโอกาสได้มานะ
หายไปแล้ว
ใช่
หลายๆคนก็จะรู้จักแค่แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นคนผู้คนไปมากมายเยอะแยะนะครับ
ไม่ได้บอกพี่ตุ๊กไม่ได้บอกใคร
ที่มันเสื่อมโทรมแต่จุดที่เราอยู่เนี่ยยังเป็นวิถีดั้งเดิมแล้วก็ไม่เสื่อมโทรมนะยังอยู่แบบวิถีดั้งเดิมสมัยโบราณเนาะ
ใช่
ย้อนหลังไปประมาณ 30-40 ปีครับย้อนหลัง
หลายปีแล้วล่ะ